คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กมีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับกับเฮียโตโร่พารวยนะครับ วันนี้จะพามาเล่นกับเกมเส้นทางมาจอง2นะครับ ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปเล่นพร้อมเพื่อนๆนี่แหละ เกลือหรือเปล่า หรือว่าจะแจกโชคให้กับเฮียนะครับ ไปกันเลย อะไรวะ ชื่อมันกับพายโล อ๋อ ไม่มีให้ซื้อด้วยเหรอ มีไหมเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนเกมไพ่นกกระจอกประมาณนั้นแหละ ไป ไม่ซื้อก็ได้เว้ย งอน โอ้โห โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น เราไม่ห้าว เยอะไปลูก เยอะไปลูก
医疗一系列。
20
大家小心，
20
我听牌了。
5 คูณ ไป 6อ่ะ
没事啊，快点打噻！
ไม่ไหว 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 ไม้300แล้วกัน เด็กๆ200แล้วกัน <laughs> งบน้อยอ่ะ งบน้อย ไป ลองดู ว้า เอาว่ะ นี่นะน้องๆ ถ้ารำคาญมันนะ กดตรงนี้นะ มันจะกดเร็วมากเลย กดดิ อ้าว อย่าว่าไปนะ อย่าว่าไปนะ มาจอง มาจองมาจอง มาจองเนี่ย ไป สัก10รอบก่อนละกันนะน้องๆ ไป
二条，五条，
มาจอง มาจอง
东园一点红，
มาจอง มาจอง โอ้ย มาจองมาเว้ย เฮ้ย มาจองมาว่ะ
八筒，
เฮ้ย มาจอง
二条，东园一点红，
เฮ้ย เกมไพ่เหมือนไพ่นกกระจอกเทศอ่ะ เฮ้ย ผมว่ามันโอเคนะเนี่ย ไปอีกรอบสิ กลัวอะไร ได้แล้วเนี่ย ได้มาแล้วเนี่ย <laughs> ลุย เฮ้ย ออโต้ดีวะ เออ ไป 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 มามา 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 ทอง ทอง ตาทองทองเริ่มมา มาจองมาจอง มาจองมาจุ๊บมาจุ๊บนี่มา เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ เฮ้ยผม ว่ามานะเนี่ย ไม้300ผมเนี่ยมานะเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ยมันแตกง่ายนี่นะผมว่า เอ้า วู้ วู้ ว้าว ฟังไม่ออกครับ เจ๊กบฏ อ้าวอ้าว โอ้โหโอเคนะเนี่ย ไปต่อโลก ผมไม่อยากจะแบบหมุนแบบ30นะมันดูเวอร์ไป10นี่ผมว่ากำลังโอเค ชิวๆกับงบประมาณผมนะแต่ถ้างบเยอะก็จัดไปเลย จัดไป เฮ้ยเพิ่งชมนะไม่เกลือดิ ไปต่อ เปิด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 โอ้เปิด มามามา
东园一点红。
ต่อครับน้องๆ
二条。
ไป3ไป5ไป5
三条。
หมาบ่น
五条，二条。东园一点红。
เออ เออเออ ฟังไม่ออกอะแต่มันดิ เออ เออ ไอ้ผมว่าเล่นได้เรื่อยๆนะเกมเนี้ยนะเพื่อนๆ เออเนี่ยได้แล้วเนี่ย ได้ตังค์กี่ดมแล้วเนี่ย เบาๆนะ
等我諗下先。
เออบาชูกมาเซ่ ต้องขึ้นต้องขึ้นให้ได้ต้องขึ้นให้ได้30,000
上手啲啦，蚊都瞓啦。
30,000ต้องขึ้น30,000ให้ได้
五条。
มาติ้ง โอ้ยคูณหนึ่งอีกละ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เรเซอร์
三条。
ห้ามาเออ เออห้ามา ไปเป้าหมายคือ30,000ครับเป้าหมายคือ30,000 เนี่ย โชว์เกลือใส่ผมอีกละ อ้าว ไปต่อ งะงะงะ
东园一点红。
คูณ5สิลูก ไป
二条，
โอ้ยตายแล้ว ชิบหายละ Yes
二条，
อ๋อ
二条，
อ๋อ ต้องคูณขึ้น5นะครับเพื่อน
东园一点红。
โอ้ตาย เล่นไปเสมอตัวนี้ไม่เอานะเลิก
椰子儿。
ไป
三条，二条，
ไป ไป
东园一点红。
ไป
二条，
ไป ไป
五条，
คูณดิลูกคูณ จบละจบละเฮีย
二条，东园一点红。
ไปต่อหรือพอแค่นี้
二条。
ว้าว เย้ เย้ โอเคครับไม่ถึง3ก็ไม่เป็นไรครับขาดไป600ถือว่าได้ตามเป้าหมายผมละผมก็จะพอละนะฮะ อย่าลืมนะครับต่อไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่ามาจากช่องเฮียโตโร่นะครับรับเครดิตฟรีไปเลยนะครับ ผมไม่ได้ตังค์นะผมช่วยเขาเฉยๆนะครับเพราะว่าเว็บเขาเนี่ยโอเคเกมสนุกดีจ่ายจริงไม่เคยมีปัญหา โอเคครับผม ก็ลากันไปแล้วนะสำหรับน้องๆพี่ๆนะครับผมที่ติดตามนะครับบ๊ายบาย